โอเคนะครับกับสำหรับครั้งที่แล้วที่ผม ทำเซอร์ไพรส์ เอาไว้ข้างหลังนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำ วิธีการล็อกประตูตามที่ขอมานะฮะโอเคไปดูกันเลย ขั้นแรกนะฮะซีซ่ากันเก่าเลย ขั้นแรกให้คุณเตรียม นะฮะ คันโยก แผ่นเหยียบ แล้วก็ปุ่มกด จะเอาแผ่นเหยียบแบบไหนก็ได้นะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือประตูเหล็กเท่านั้นนะฮะ การใช้ต้องทำได้แค่ประตูเหล็กนะฮะ มาลองทำกันต่อเลยนะฮะ สมมติว่า คุณทำอย่างนี้มันก็เปิดได้อยู่แล้วฮะ แต่ที่น่าแปลกใจที่สุดคือพอคุณเอาคันโยกลง แล้วไปเปิดประตู มันปรากฏว่ามันล็อก เอาไว้ไปแกล้งเพื่อนได้นะครับว่าลองเปิดประตูดูดิเปิดไม่ได้หรอก นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงสั้นๆแค่นี้ไปกันนะฮะ วันนะฮะสวัสดีนะฮะเอ้ยลืมบอก แต่ข้างในก็ยังเปิดได้อยู่นะโอเคครับ ลาก่อนบ๊ายบาย